หลั่งไหลกันมาชอบเหลือเกินกับการทำรถของเบนซ์เมืองกาญจน์เบนซ์ครับบรรดารถวางเครื่องข้ามบอดี้ทุกสิ่งอย่างนั้นเขาบอกว่าที่นี่เรียกว่าเด็ดพอสมควรเลยจริงเปล่า
ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ครับ
พอตัวพอตัว
พอตัวบอดี้เก่าๆวางเครื่องคอมก็เรียกว่าจบไปเยอะเหมือนกันหลายคัน
หลายคันครับ
เออถ้าเกิดเครื่องคอมสองพันห้าอยากวางบอดี้อย่าง ที เอฟ อาร์ แบบนี้ล่ะราคาเป็นไงบ้างเริ่มต้น
ก็อยู่ประมาณแสนห้าครับ
แสนห้าจบเลย
ใช่แต่ถ้าความสวยก็อยู่ที่ลูกค้า
เออ ก็เรียกว่ารถออกไปแซดไปซัดกันได้ไม่ต้องกลัวพัง
ใช่ใช่ ไม่ต้องกลัวพัง
ระยะเวลาในการจะทำนานไหมครับสำหรับรถพวกนี้
ก็อยู่ที่รายละเอียดอะพี่
อือหือ
ใช่อยู่ที่ลูกค้าจะต้องการแบบไหน
อืม
ถ้ายิ่งอยากสวยเยอะมันก็ต้องใช้เวลาทำเพราะงานพวกนี้งานละเอียด
อือหือ
เพราะงานรีบไม่ได้ดีอยู่แล้ว
งานรีบไม่ดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
การบริการหลังการขายเป็นไงบ้างในจุดนี้
ผมดูแลลูกค้าตลอดครับ
เออฮะ
เพราะเพราะคนลูกค้าที่อยู่กับผมเขาจะรู้ดี
เออ
ว่าพอทำกับเราแล้วเราดูแลยังไงเป็นยังไงรถมีปัญหาอะไรเราดูแลตลอดไม่เคยทิ้งลูกค้าไม่เคยปัด
พอพระ ไม่เคยปัดลูกค้า
ครับ
ไม่ทิ้งงาน
ไม่ทิ้งงาน
เรียกได้ว่าไม่ว่าอู่เราอยู่ตรงไหนเนี่ยถูกใจทุกคนยังไงแม่งก็มา
ใช่ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับพี่ลูกค้าชัยนงชัยนาทอยู่ผมอยู่ฝั่งนี้ลูกค้าทางฝั่งนครปฐมยังมาที่นั่นกัน
จะบอดี้อะไรก็มาเหอะในส่วนการทำรถด้วย
มา ทำได้หมดครับ
นี่ชัดเจนนะ
ทำได้ทุกรุ่นอยากจะวางอะไรขอให้บอก
เออ